นะครับน้องบอกครับตอนนี้เนี่ยนักแสดงจากละครเวทีเรื่องเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีพร้อมจะคุยกับเราแล้วตอนนี้
ครับผม โอ้โหมากันเยอะมากนะพี่นะไปเจอกับเขาเลยดีกว่าครับขอเสียงปรบมือพบกับนักแสดงเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ทางนี้ครับพี่ โอ้ ไปซะไกลเลย เอาอย่างนี้ดีกว่ามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาแสดงเรื่องนี้กันได้ยังไงเริ่มจากกายก่อนครับ
ก็เออจริงๆแล้วเราไม่เคยคิดเลยว่าเออจะได้เล่นละครเวที หรือยิ่งแบบได้แบบเข้าเอ็กแซมาได้แป๊บเดียวเองแล้วก็จะไม่ได้เล่นละครเวทีแล้วพอดีพี่เขาโทรมาชวนเรามาเล่นเราก็แบบ ตอบแบบว่ามั่นใจมากครับ อยากเล่นครับ เพื่อที่อยากจะรู้ว่าเออมันรู้สึกยังไงเวลาขึ้นมาแสดงบนเวทีต่อหน้าทุกคนแบบสดๆเลยอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
มันก็แค่ express ให้ชัดขึ้น เพราะว่าคน
Express เนี่ย
อ่ะงงกันเลยงงกันเลย
เอา ปึ๊บปึ๊บเลย
เดี๋ยว เรื่องหนึ่ง Express เนี่ยฮะ
เอฟเรสซี่นะครับ
เออ
แปลว่าอะไรครับ เรียนน้อยเหมือนกัน
โอ้
ก็ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องต้อง
เป็นการพูดสื่อสื่อสารออกมาให้มันชัดเจน
ให้ให้มันชัดขึ้น
อืม
จะคนดูจากแถวหน้าไปถึงแถวหลังจะได้เห็นเหมือนกัน
อ๋อต้องส่งเยอะขึ้นว่างั้น
ส่งส่งให้ถึงครับ
พี่พิมพ์นะครับ
พี่พิมพ์ครับ
ก็คล้ายๆกันก็คือได้รับการติดต่อก่อนค่ะจากพี่ที่เคยเขียนบททำงานด้วยกันอยู่แล้วพี่ก็ถามว่าสนใจอยากเล่นละครเวทีไหมก็
ครับผม ครับ
รับปากไปโดยที่ยังไม่ได้รู้ว่าต้องเล่นอะไรเพราะว่าหายไปนานค่ะคือก่อนหน้านี้เคยเล่นลูกคุณหลวงเมื่อหลายปีมาแล้วก็คิดถึงพอเราไปทำงานอื่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมาเพิ่มเติมความรู้กับการเล่นละครเวทีที่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเรามาแบบเติมความรู้ทางการ
อ๋อ
ครับผม
แสดงอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
รับปากไปโดยที่ไม่รู้เป็นละครผีเพราะว่าจริงๆแล้วกลัวผีมาก
อ่านั่นไง
แต่พอพอแบบพอเขามาเฉลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นละครผีนะอะไรเงี้ยตอนแรกก็สะดุ้งนิดนึงแต่ก็เอามีเพื่อนนักแสดงมีน้องๆเล่นด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า
ครับผม
เล่นนะครับ
<laughs>
อ่านี่พี่พี่มีอายุมากสุดเลยเหรอครับ
ไม่อ่ะมีพี่ลี่คนนึง
อ๋อ
อ๋อ แหมยังโชคดีมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าหนุ่มเท่ของเราคนนี้แหมร้องเพลงอยู่ดีมาแสดงละครเวทีได้ไงครับ
ตรง
ก็จะมา
<laughs>
แรกกันเลย
เดี๋ยวแย่งกันทีละคนทีละคน
เขาก็บอกหนุ่มเท่ไง
เข้าทางทันทีเลยอ่ะมาเจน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 
วาย
ก็ผมก็อย่างแรกเลยก็คือเป็นเป็นโอกาสครับ
ครับผม
เป็นโอกาสเป็นโอกาสที่คือตอนแรกเซนก็เข้ามาออดิชั่น
ครับ
ที่เขาบอกว่าเออเนี่ยจะมีละครเวทีเราไปออดิชั่นดูเป็นบทซีนต่างๆที่เกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรา
อืม โอ้พี่ผ่านการออดิชั่นมาเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมออดิชั่นมา
โอ้โห
ดีเลยว่ะ
มาสายเดสตาร์ครับออดิชั่นทุกอย่างเลย
ไม่น่าละอะไรอ่ะพี่
ออดิชั่นทุกอย่างเลย
ดีมากไม่ดีแน่เพราะน้องเขาเล่นดีไง
พิมพ์ อืม
จริงไหมครับเนี่ย
ถึงได้บอกว่าทำไมเล่นเรื่องแรกถึงแบบเล่นเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับ
จริงเลยผมเลย
ดีกว่าพี่พิมพ์เยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้พูดพูดถึงพี่พิมพ์ตอนนั้นผมเห็น teaser พี่พิมพ์กลัวเหมือนจริงมากอ่ะ
กลัวจริง
ใช่ไม่กลัวจริงเลยใช่ไหม
กลัวจริงค่ะ
อ๋อ
กลัวจริง
กลัวจริงกลัวจริง
อะไรที่ตกใจอันนี้ตกใจละ
นี่อย่างนี้เลยนะเขาบอกพี่จริงวะเนี่ย
เออแต่แล้วเราก็แบบมาออดิชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลองบทต่างๆที่เขาให้มาก็นี่แล้วรู้อีกทีว่าเป็นผีเออแล้วก็
เอ้ยเฉลยเลยเหรอ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าคือบทบทตอนแรกๆก็เป็นบทนู่นบทนี่ไปก่อนแล้วหลังๆมาเป็นบทผีละ
เอาเฉลยวะ อืม
อ่าละครเวทีเป็นเรื่องผีหรือเปล่าครับเขาบอกใช่เป็นเรื่อง
อืม
อ๋อเขาให้ออดิชั่นมี
ผี
อ๋อ
หลาย
ใช
ให้ออดิชั่นเป็นผี
่
อ่า
ใช่ไม่ไม่ครับคือออดิชั่นแบบเจอผี
อ๋อ
ไม่ใช่
อันนี้คือที่มาที่ไป
ใช่ครับ
อ่าคำถามต่อไปเลยไหม
สุดสุดคำถามต่อไปเลยเหรอ
เฮ้ยถามสองคำถามหน่อยแบบตัว
ไอ้ที่เรามาแล้วปะวะ
ไม่เป็นไรก็ได้ก็ได้ได้
เดี๋ยวเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
มาต่อมาต่อ
จะจะจะเห็นว่าหน้าข้างบนนี่คือตัวจี๊ดนะตัวจี๊ดเลย
ตัวจี๊ดบ้าแล้วไม่ใช่พยาธิ
มามาถามพี่ฟอยกันบ้างดีกว่าอ่ะพี่ฟอยมาเล่นเรื่องนี้ได้ไงครับ
มันเล่นได้ยังไงก็คือตอนแรกพี่สาวน้อยพี่สาวน้อยคือเป็นเป็นทีม
สาวเหลือน้อยอะไรนะทำไม
พี่สาวน้อยพี่สาวน้อยก็เป็นทีมแบบละครเวทีเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่ในทีมละครเวทีที่ดูแลทั้งหมดนะครับก็โทรมาติดต่อว่าฟอยสนใจจะเล่นละครเวทีไหมเคยเล่นละครเวทีมาแล้ว
เขายืนฟังอยู่ ครับ
อ๋อ
ลูกทีมผมกับพี่พิม
อ่า
อ๋อใช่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 
กับพี่ฤทธิ์ ก็คือเรารู้สึกว่าเอ้ยตอนเราเล่นมันสนุกอะก็คือพอเราได้เล่นไปแล้วมี feedback คนดูหัวเราะคนดูปรบมือคนดูขำอย่างเงี้ยมันรู้สึกภูมิใจที่เราเล่นแล้วส่งถึงคนดูอะไรเงี้ยผมเลยเอ้ยพี่ผมอยากเล่นเขาบอกว่าอันนี้เป็นแนวผีนะจะไม่จะไม่ได้แบบว่าเป็นตลกมากเหมือนเมื่อก่อนอาจจะมีแบบกวนๆเป็น
มุกนิดนึง
character กวนตีนกวนตีนหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
อ่า
เวลาเจอผีเนี่ยก็จะเป็น
โอเคครับคำพูดชัดเจนครับ
ก็จะเป็นเจอผีแบบจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกจริงๆไม่ได้แบบเป็น
ครับ
comedy มากอะไรเงี้ยผมเลยเออพี่มันท้าทายดีก็ตัดสินใจรับพอรับเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วมารู้ทีหลังว่าเล่นคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
เอา
ไม่มีคนส่งบทให้
คนเดียวอ่ะ <laughs>
ไม่มีคนรับส่งอะไรเลย
เล่นคนเดียว
จริงเหรอพี่
ควบคุมตัวเองจังหวะควบคุมเล่นคนเดียวอ่ะ
มีบทยี่สิบหน้าเล่นเองคนเดียวหมดเลย
โอ้เจ๋งนะ
ซึ่งมันยากมาก
ยอดยอด
เออมันยากมันยากมันยาก
ตอนแรกอ่านบทแล้วแบบคือจะบอกจะบอกแบบบอกพี่บอยบอกพี่ผมไม่ไหวผมผมทำไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยมันยากเกินไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าความสามารถเราไม่เพียงพออะไรเงี้ยแต่พอคราวหลังเนี่ยพอมาสกรีนบทอะไรเงี้ยได้ได้คุยกับพี่นกพุ่มกับบอกเฮ้ยมึงทำได้เว้ยมึงทำได้เล่นซิทคอมมาก็ทำได้อย่างน้อยจังหวะอะไรเงี้ยเราก็มีในตัวอยู่แล้ว
เฮ้ย
แล้วมาถึงคนนี้บ้างดีกว่าโอ้โหบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับคนนี้เล่นซิทคอมอยู่นะครับนัดกับนัดนั่นเองนะครับเล่นเป็นนัทเท่
ใช่
อ๋อ
กล้ามใหญ่ๆ
แหมชงให้หน่อยเผลอเลยประกิตนะครับเป็นไงครับเรื่องนี้มาเล่นได้ยังไง
เรื่องนี้ก็ขอเขามาเล่นครับ
ช่วย ใช่ดิเขาติดต่อไปก่อนดิ
มาติดต่อมาก็แบบว่าอยากให้มาร่วมกัน เขาบอกว่าอยากเล่นละครเวทีไหมรู้อยากเล่นมันเหมือนได้เป็นการพัฒนาการแสดงอีกอย่างหนึ่งที่เล่นต่อหน้าคนดูเหมือนที่ทุกคนพูดกันไป
ครับ
เรื่องนี้เป็นผีนะไม่เน้นตลกไม่เอาแบบ comedy อะไรเลยซึ่งในเรื่องในเรื่องก็มันจะไม่ได้เน้นตลกอะไรมากมาย
อืม
จะไม่เห็นจุ๊บจิ๊บตลกเลย
ไม่เลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ไม่คือคือ
เครียด
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นการ อยู่ในบ้านที่มันแบบโอ้โหบรรยากาศมันน่ากลัวมากแล้ว
แล้วคือบทต่างตัวจริงเลยแบบ
ใช่มันก็ก็ตัวจริงเป็นคนกลัวผีเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ตลกไงไม่มีอะไรตลกเลย
แล้วมีบทพูดไหมครับพี่มีบทพูด
ไม่มีบทพูดก็ยืนทำ
ไม่มี
นี่
ไม่
เขาเล่นจังหวะเขาดีนะผมดูว่าจังหวะในการเล่นอะไรเงี้ยคือคือมันเหมือนจะแบบบทไม่ตลกแต่พอเขาเล่นแล้วมันรู้สึกว่าแบบสถานการณ์มันพาไปมันสนุกอ่ะมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่แบบเอ้ย
อ่าใช่
อ่า
หนังผีก็ต้องน่าเบื่ออะไรเงี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
อยากรู้เรื่องเรื่องราวเป็นไง
เอาก็ดูสิ
ไม่เกริ่นนิดนึงไงเป็นแบบน้ำจิ้ม
นิดนึงเหรอนิดนึง
อ่า
น้ำจิ้มเป็นหัวเชื้อว่าเออ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับเอ่อเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเนี่ยคือเหตุการณ์เนี่ยมีคนหนึ่งตายก็คือน้องสาวของพี่พิมพ์ เป็นแฟนของกาย
อ๋อ
เราอยู่อเมริกาใช่ไหม
ไม่พิมพ์เล่าไหม
ไม่ขอเล่าก่อนแป๊บนึง
ให้กายเล่าก่อน
เอ่อพอแฟนตายเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ต้องเอาศพไว้ที่บ้านไว้ใต้ถุนบ้านเพราะว่าเอ่อศาลามันจะเต็มใช่ไหมครับผมก็ไว้ที่บ้านแล้วก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับญาติพี่น้อง
ครับ
ความเชื่อ
เป็นความเชื่อว่าเออจะได้อยู่ใกล้ชิดญาติพี่น้องคราวนี้เออ มันก็จะมี กายพี่ลิพี่พิมพ์เอ่อพี่จุ๊บจิ๊บแล้วก็น้องๆอีกสองสามคนเนี่ยครับที่เอ่อเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อที่จะ
มางานศพ
มางานศพ
มางานศพเออ
มางานศพของน้องสาวเราแล้วมันมีเหตุการณ์ทำให้ต้องค้างคืนที่บ้านและในขณะที่ค้างคืนที่บ้านเนี่ยบรรยากาศมันพาไปทำให้เรากลัว
อ๋อมางานศพของน้องสาว ต่างๆบอกมาอีกเรื่อยๆอืม
แล้วเออ
ผียิ่งเวลาคนกลัวผีเวลาอยู่กลุ่มเพื่อนอ่ะเราจะยิ่งชอบเล่าเรื่องผี
เออ เล่าเรื่องผี
อ่า
เราจะยิ่งชอบเอาประสบการณ์ตรงนี้คือเฮ้ยเอามาแชร์กันเพื่อ
อ่า
บดบังความกลัวที่มันมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นนำแสดงโดยกายและกายไอ้น้องเซนและก็น้อง
ครับ
มีน้องก้าวมาด้วย
จอย
ยังไงพี่พิม
ก่อนหน้านี้พูดถึงน้องก้าวอยู่ติดมาเลยในฉากเออ
ถ้าอยากจะรู้เรื่องละเอียดกว่านี้นะครับ
ครับ
ดูเลยครับ
โทรหาพี่พิมพ์นะ
เออ
เบอร์ไทยทิเก็ตจองตั๋วได้เลยนะครับ
ครับ
อ่า
เออ พี่พิมพ์เล่นเป็นพี่สาวของคนที่ตายไป
ใช่ค่ะ
character แต่ละคนเป็นยังไงยังไง
คงจะเป็นน้องใครไม่ได้แล้วแหละครับ
โอ้ยพลอยร้ายมากเลย
ล้อเล
ยังเด็กอ่ยู่เลย
นล้อเล่น
นี่ก็หน้าตาใกล้เคียงกันกับพี่พลอยเลยนะ
เธอเห็นปะ
หน้าตาใกล้เคียงกัน
นี่ไม่ได้รู้ตัวเลยใช่ไหม
คือผมหน้าแก่หรือว่าเขาหน้าเด็ก
เด็กทั้งคู่เด็กทั้งคู่เด็กทั้งคู่
character นะคะทีละคนแล้วกันอ่านไกลกันไหม
ใช่ครับ
อย่างกายเนี่ยครับก็ จะเป็นเอ่อเด็กมหาลัยไปเรียนต่อปริญญาโทอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ต่างประเทศสองปีเอ่อไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยแล้วก็ เป็นคนที่แบบ ฐานะที่บ้านดีแล้วก็คบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ใกล้เคียงชีวิตจริง
ครับโอเค
ดีค่ะ
ดีดีดี เจ๋วมาก เออ เราก็พอพอเรามารู้ว่าเออเนี่ยเออแฟนเราตายเราก็รีบบินกลับมาเลยเพื่อที่จะมาเอ่อ
ใส่กระด้งบินกลับมาเลย
ไม่ใช่
มันกระสือหรือเปล่า
อ๋อนั่งเครื่องบินกลับมา
บินกลับมาเพื่อที่จะมาหาความจริงว่าเออตกลงแฟนเราตายได้ยังไง
อืม
อืม
มาเซ็นบ้างเซ็นบ้าง
ครับผมเรื่องของเซนก็จะเป็นอยู่ใน part ของเรื่องเล่าละ
อ่าฮะ
ก็คือเรื่องเรื่องของเซนเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่พีเป็นคนเล่า
อ๋อ
อ่าก็จะพูดถึงเรื่องของเด็กนักศึกษาในมหาลัยนี่แหละรับน้องแล้วก็โดนแบบรุ่นพี่แกล้งอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาประมาณสี่คน
อืม
แล้วโดนแกล้งแบบโหรุ่นพี่ไม่ชอบ เลยไปขอแต่งงาน
เออ
อ่าแล้วก็เลยได้พบกับเรื่องลึกลับต่างๆซึ่งบุคลิกเซนก็จะเป็นแบบคือแบบก็ขี้กลัวแหละขี้กลัวนิดๆก็จะแบบเออกลัวรุ่นพี่อ่าแย่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แย่ๆหน่อยประมาณนั้น เออ ตั้งครับ
อ๋อก็ผมก็เป็นรุ่นน้องของพี่ภูริ
รุ่นน้อง น้อง
ใน part part เรื่องเล่า
อ่าอยู่ในอยู่ในกลุ่มที่เป็นเป็นคนเล่าแล้วก็นี่เป็นนักแสดงที่อยู่ในเรื่องที่เล่าแล้วก็จะเป็นรุ่นน้องของพี่ภูริมาโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยว่าแบบมาบ้านนี้มาเขาชวนมางานศพแฟนเก่า
คนเล่า
เรามาไม่รู้เลยว่าตั้งศพไว้ที่บ้านก็ต้องมานอนเฝ้าอีกแล้วจะอะไรอีกผีก็กลัวเดินทางมาไกลอะไรก็ไม่รู้ เหมือนโดนมาตามตามตามรุ่นพี่มา
อ๋อตามเพื่อนมาประมาณนั้น
แล้วก็บรรยากาศมันก็คือกลัวอย่างเดียวคือเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร
ไม่เหนื่อย เวลาฟัง
เหนื่อยเหรอ
ดูใสๆนะบทบทดูใสๆมากเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่เพราะก็กลัวกลัว
คือเขาก็เป็นคนรับบทหน้าที่เล่าเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่บอยนะ
อ่า
อ๋อ เออถ้าพูดถึงพี่บอยเล่นคนเดียวนี่เล่นเป็นบทอะไร
ในเรื่องผมเล่นเป็นดีเจครับ character เป็นดีเจดีเจแบบทำงานกะดึกอะไรเงี้ยตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสามแล้ว
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบให้ฟังก็เหมือนพี่ป๋องกมลทองพลับ
ก็
อ่าฮะ
ไม่ใช่เหมือนพวกเหมือนพวกเอ่อเหมือนพวก ภูมิเพชรจ้าอะไรเงี้ยที่ชอบทำงานดึกๆ
อ๋อ
แบบชอบชอบอามชอบแซวชาวบ้านไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งมีสายโทรศัพท์เข้ามาเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้แล้วก็นึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคงจะแบบเสียใจเรื่องอะไรมีอะไรที่ปลอบใจไหมจ๊ะน้องสาวอะไรเงี้ยคุยกับคุยกับพี่ตั้มไหมในเรื่องชื่อดีเจตั้มอย่างเงี้ย
เออ เออ ครับ
ก็คุยไปคุยมาแล้วรู้สึกว่า เหตุการณ์บางอย่างมันแปลกๆเรื่อยๆบางทีคุยอยู่เนี่ยไฟก็ดับในห้องส่งแล้วก็เฮ้ยสาเหตุมาจากอะไรเพราะว่าปกติไฟในห้องส่งไม่เคยดับอยู่แล้วบางทีกำลังเปิดเพลงอยู่มีเสียงสวดมนต์มาจากไหนก็ไม่รู้มันก็เลยเป็นสาเหตุให้เรากลัวสายที่โทรเข้ามา
พูดถึงที่เล่ามานี่คือชื่อเรื่องนี่คือถือว่า ตรงกับเนื้อเรื่องเลยนะ
ใช่
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีก็คือเฝ้าผีที่อยู่ในบ้านแล้วก็เป็นเรื่องเล่าอีกทีหนึ่งซ้อนเรื่องเล่าอีกทีหนึ่งเออเจ๋งแล้วคือได้ข่าวว่าละครเวทีเรื่องนี้เป็นสี่มิติยังไงพี่
ใช่ครับ
คือตดปั๊บแล้วคนดูข้างหลังได้กลิ่นเลยไหม
เมื่อกี้ไง
ไม่ใช่
<laughs>
คือคือเรื่องนี้มันนอกจากจะจะเห็นแล้วแล้วแบบ มันแน่นอนแล้วว่าละครเวทีมันเป็นสายมิติอยู่แล้วคือเห็นอะไรทุกอย่างเป็นมิติหมดแล้วแต่ว่ามิติที่สี่เนี่ยมันคือเราได้กลิ่นด้วย
ครับ อืม
อืม
เราได้กลิ่นด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันมันใกล้ชิดเหมือนเป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในในในสถานการณ์นั้นๆนะฮะ
ใช่ครับ
คือคนที่มาดูละครเรื่องนี้อาจจะเหมือนแบบไปเที่ยวบ้านผีสิง
ใช่
สักที่หนึ่งแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดที่แบบอุ้ยเขาจะมาประชิดถึงตัวเราหรือว่าจะมาแบบหลอกอะไรเงี้ยไม่มีนะคะคือไม่ต้องไม่ต้องกลัวขนาดนั้นแต่รับรองว่ามันเป็นเรื่องราวของความสนุกสยดสยองที่เราเล่าอยู่บนเวทีแล้วคุณได้ดูสิ่งใกล้ชิดมากกว่า
อ๋อ
จะรับรู้ได้เอง
ค่ะ
ครับผม
จากเรื่องราวแล้วก็จากเออกลิ่นที่ลอยมา
อ่าแน่นอนผมขอถามนิดนึงโปสเตอร์นี่มีใครกำกับให้พี่ๆทำหน้าแบบนี้ป่ะครับ
มี
มีครับ
นี่ครับ
คือทุกทุกคนถูกระบุ character ว่าจะต้องเป็นแบบนี้
คืออยากจะบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยยังไม่รู้บทเลยนะ
ยังไม่
ยังไม่รู้อะไรเลย
ยังไม่รู้บทเลยนะว่าเล่นเป็นอะไร
แล้วยังไม่มีใครรู้เลยว่าใครเล่นเป็นอะไรครับ
คือรู้ว่าเล่นเล่น character เป็นยังไงแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเล่นประมาณไหน
อ๋อก็เลยกลัวตามสัญชาตญาณ
ใช่
อ๋อสังเกตนะครับคนที่หล่อก็จะกลัวแบบหล่อๆ จะมีอันนี้อันนี้อันนี้กลัวแบบ
ไอ้นี่กลัวหน้ายับเลย บอกแล้วกลัวกลัวกลัวผีเอากลัวกลัวนี่
ไม่ไม่งั้นมันก็น้ำหนักมันเท่ากันหมดเลยครับ
อ่า
วอลลุ่มหน่อย
นี่นะครับโปสเตอร์ก็สวยสวยมากๆเลย
แล้วพี่มันเรื่องเล่าอ่ะแล้วตอนซ้อมมีเรื่องเล่า
อ่าแบบเรื่องแปลกๆเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
มีมีบทของ character คนหนึ่งอ่ะที่อยู่ในเรื่องของคนคนเล่าอ่ะ character เนี้ยเปลี่ยนไปสองคนละ
อ่า
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่มา
ไม่รู้ไม่รู้เหตุผลที่บอกว่าไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่
เอ้า
ขอขอถอดตัวออก
ไหวไม่เล่นแล้ว ถอยถอยตัวออกสองคนแล้วครับ
ไอ้ไอ้มีอยู่วันหนึ่งขับรถกลับบ้านซ้อมเสร็จก็ไปเอารถในในตึกโอ้โหมืดกลัวไปคนเดียว
แล้วไงครับ
ขับรถเราออกจากตึกไปทางเส้นพระรามสาม
อ่า
มีรถมันวิ่งย้อนศรมา
อืม
รถเก๋งอะ
ฮะ
มองแล้วก็มองมันวิ่งย้อนศรมาวะเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟสูง อุ้ยเราก็เงียบๆรถค่อยๆแล่นเราก็แล่นไปเรื่อยๆมันมันอยู่ข้าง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 ทางอ่ะเราก็มองไปเฮ้ย
จะชนแล้ว อ่า
รถค่อยๆมาแต่ไม่มีคนขับคนนั่งก็ไม่มีคนขับก็ไม่มีแต่รถมันค่อยๆมาค่อยๆมา
อ่าเออ
มันมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแล้ว ตอนแรกดูว่ารถผีแล้ว
ปรากฏว่า
รถเสีย
อ้าว
คนขับเห็นอยู่ข้างหลัง
<laughs> ได้ข่าวว่าเรื่องนี้นะครับได้ร่วมงานกับพี่นกธีรศักดิ์ด้วยเป็นยังไงบ้างผู้กำกับซิทคอม เป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องของน้องเพลงอะเนาะ
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ผู้กำกับหลายๆคนนะครับรวมถึงพี่นกด้วย ก็มันก็เป็นงานแรกของเฟนนะฮะก็คืออย่างพี่นกก็คือกำกับซิทคอมมาอะไรเงี้ยก็คงจะพี่นกก็จะช่วยกระชับในเรื่องของจังหวะในเรื่องของแบบ react อะไรต่างๆให้เราอะไรเงี้ยทำให้เราแบบแสดงได้ชัดเจนมาก
มาถึงคำถามนี้บ้างดีกว่าครับเป็นคำถามที่เรียกว่ามีสาระมากๆเลยนะครับคำถามมีอยู่ว่านะครับนอกจากคนดูเนี่ยที่ไปดูเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับจะได้ความสนุกสนานจะได้ความกลัวกลับบ้านแล้วเขาจะได้สาระความรู้อะไรบ้างครับ
เอ้าเราตอบวันนี้
ใช่คนดูมีสาระที่สุดคุณควรจะตอบฝากคนดูหน่อยครับ
ผมได้รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้เลยพี่
ก็คือ ท่านผู้ชมที่ไปดูละครเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนี้นะครับก็จะได้ดูการเรียนรู้การใช้ชีวิตของแต่ละคนว่าเรื่องที่เอามาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เอามาจากเรื่องจริงทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ พี่น้องรุ่นพี่รุ่นน้องไปด้วยกันแล้วไปไปมีอะไรกับแฟนเก่าแล้วก็เกิดเฮ้ยซุบซิบอะไรกันเฮ้ย
<laughs> พี่เขามีสาระนะครับช่วยให้ให้เกียรติพี่เขาหน่อย
เออฟังแบบมีสาระหน่อย
อ่า
ไม่ character ใครใครเป็นแบบว่าตัวร้ายในเรื่องสร้างเรื่องไว้แล้วก็มาแบบว่า ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ มันใครใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็จะได้รับแบบผลกรรมอันนั้นไป
มันก็มันก็สอนในเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับการ
ครับ
ครับผม
การใช้ชีวิตอยู่กับสังคมการรู้จักเพื่อนการคบหากัน
อืมครับ
การเป็นแฟนกันบางทีเราอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่านั้นบางทีวัยรุ่นสมัยนี้ในการคบกันเนี่ยมองเห็นว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีกันแต่ในเรื่องนี้จะสอนเกี่ยวกับการวางตัวในการที่คนเป็นแฟนกันต้องทำกันยังไง
อืม
เฮ้ย
ว่าอะไร
ครับผม
ต้องหลอกแบบนี้ดิ
ไม่ดีก็ไม่ทำประมาณนั้นใช่ไหม
นี่
ใช่ก็ก็อย่างที่จุ๊บจิ๊บบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสุดท้ายผลกรรมที่เราทำมามันก็จะตามเรา
คือมันสอนถึงว่าบางคนเนี่ยหรือบางทีเนี่ย ดูจากดูจากภายนอกไม่ได้
ไว้ใจ
เออต้องดูลึกๆข้างในบางทีรู้จักกันมาเป็นหลายปีแต่เราไว้ใจเขาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เหมือนกันเขาอาจจะดูเป็นคนดีแต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แน่นอนครับพี่ดิว เรื่องนี้นี่เรียกว่าได้ทั้งความสนุกนะ ความกลัวสาระความรู้ก็ได้ โอ้โหไม่ดูไม่ได้แล้วอะ
ต้องนั้นฝากเลยพี่ อันนี้เป็นช่วงแบบว่า hard sell แล้วพี่ ขายเลยครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะบัตรเปิดจองแล้วเรียบร้อยนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะก็ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้รอบแรกแล้วพวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็พร้อมมากๆที่จะขึ้นไปแสดงให้ทุกคนได้ดูกันรับรองว่ามาก็ต้องได้ได้อะไรกลับบ้านไปบ้างอ่ะเชื่อว่าละครเวทีใครที่เป็นแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำเสนอแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาแชร์ประสบการณ์สยองขวัญร่วมกันกลับบ้านไปอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีสติได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับครับ
ต้องติดตามครับเรื่องนี้อย่าลืมนะฮะรีบไปซื้อตั๋วเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับโอ้โหเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้พี่ๆนะจากนักแสดงจากเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับมาพูดคุยกับเราในวันนี้ หวังว่าว่างๆนะจะมาคุยกันอีกนะนะครับมีผลงานอะไรมาอัปเดตที่รายการเราอีกนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ